เจ โอ ไฟว์ เปิดตัวใหม่มาพร้อมกับ ห้า ประตู ระบบหน่อย
นี่มันคือรถพาร์ตี้เลย
บึ้มบึ้มบึ้ม
เออ
จริงๆ ตรงนี้มันมีไฟด้วยนะ มันจะมีไฟเปลี่ยนตามโหมดให้เราด้วยนะ ไฟเต็มตรงนี้เลยคือแบบดี ว้าว ออปชั่นข้างในบอกเลยว่า ว้าวมาก เบาะตรงนี้เราจะมี สอง สีให้เลือกนะ เป็นสีเบจแล้วก็เป็นสีดำแบบนี้ แล้วก็อันนี้ดีไซน์ใหม่ นี่ไงเป็นผ้าถักผสมโพลีเอสเตอร์นะคะ ไม่เก็บฝุ่นลำโพง Harman Kardon แล้วก็คันนี้มาพร้อมกับ Adaptive Cruise Control เอาจริงๆมันกว้างนะ สอดขาได้ นั่งสบายหัวเหลือๆ มีสาย ยู เอส บี Type C ให้ด้วยด้านหลัง สอง จุด อุ๊ยอันนี้มี
เหมือนเดิม
Trail Mode ให้ด้วย อันนี้คือเหมือนแบบว่าเป็น Countryman แล้ว
อ่าเบาะไฟฟ้า
ไฟฟ้า ก็คือแบบ เออ ซื้อซื้อซื้อเอาเอาใบจองมา
ขายได้ปะ
ไปเรียกเซลมา เอาใบจองมาด่วนๆเลย อยากเน้นออปชั่นมาทางนี้ได้ ราคาอยู่ที่
ที่เท่าไหร่
หนึ่ง
หนึ่งเก้าเก้า
เอ้ย
ก่อนจะไปดูบูธนู้นนะฮะ ตอนนี้เราก็อยากรู้แล้วว่า เจ โอ ไฟว์ เนี่ยมันดียังไง หรือว่า MINI Aceman เนี่ยมันดียังไง เดี๋ยวเราไปถาม Genius กันดีกว่า สวัสดีครับ
อุ้ยอันยอง
ฝากเลยครับ
ว่ามีอะไรคะ
พาพาทัวร์ เจ โอ ไฟว์ หน่อย
ได้ เจ โอ ไฟว์ เปิดตัวใหม่ เห็นไหมความแตกต่าง ไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนไม่ซ้ำลายใคร ให้ความแบบว่าบึกบึนมีกล้ามเหมือนเรา <laughs> มาพร้อมกับ ห้า ประตู <laughs> ไฟหน้าไฟท้ายแบบใหม่นะคะ เป็นแบบสามเหลี่ยม แล้วก็กระจังหน้าแบบใหม่ เน้นสีทองโครเมียมทอง ออปชั่นข้างในบอกเลยว่า ว้าวมาก เห็นแบตตรงนี้ไหม มีคำว่ามินิด้วย ไม่ซ้ำใครไม่มีใครเหมือน มือจับดีไซน์ใหม่ อันนี้สำหรับคนที่แบบว่า เฮ้ย เราต้องการแก๊งเพื่อนว่ะ เราต้องมี friend มาดูเลย มาดูเลย มาดูที่ประตูหลังกัน เฮ้ย สอดขาได้ นั่งสบายหัวเหลือๆสำหรับคนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เด็กสาวมินินะคะ แต่ถือว่าโอเคนะ มีสาย ยู เอส บี Type C ให้ด้วยด้านหลัง สอง จุด ตรงนี้ โอเค ไป ด้านท้าย เอ๊ะ เราจะเปิดกันได้หรือเปล่า มาดูดีไซน์ด้านท้ายกันดีกว่า ไฟดีไซน์แบบใหม่นะ แต่ว่าก็ยังปรับเปลี่ยนได้อยู่อีก สาม แบบนะคะ มีคลาสสิกนะคะ มี Favor เนาะ แล้วก็มี John Cooper Works ค่ะ อุ้ยอยากได้อ่ะ รู้ราคากันยังอ่ะ ราคาอยู่ที่
ที่เท่าไหร่
หนึ่ง
หนึ่งเก้าเก้า
เอ้ย สองล้านมีทอนหนึ่งเก้าเก้าเก้าศูนย์โอเค ไปดูดีไซน์ข้างในกันบอกเลยว่าข้างในโคตรดี ว้าวมากนี่เบาะตรงนี้เราจะมี สอง สีให้เลือกนะ เป็นสีเบจแล้วก็เป็นสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมดีไซน์ใหม่ นี่ไงเป็นผ้าถักผสมโพลีเอสเตอร์นะคะ ไม่เก็บฝุ่นนะคะลำโพง Harman Kardon มาแบบเต็มๆเลย ชุดเครื่องเสียงแบบแน่นเอียด แล้วก็คันนี้มาพร้อมกับ Adaptive Cruise Control นะคะ ที่ติดให้กับตัวรถยนต์เลย สามารถใช้ได้สำหรับรถใหญ่ๆแบบนี้ เดินทางใกล้ๆ ขับไปได้เลยค่ะ Wireless Charge มีให้ แล้วก็อันนี้ที่สำคัญเลยที่เขาเพิ่มมาให้นะคะ ก็จะเป็นตัว Panorama Glass Roof แล้วก็มีตัวม่านปิดเอาไว้ให้นะคะ เอาจริงๆมันกว้างนะ ถ้าเกิดแบบว่าโอเคผู้หญิงขับคนเดียวอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าเออวันไหนที่เรามีแบบว่าเพื่อนด้วยต้องขนของด้วยอะไซส์ขนาดเนี้ยกำลังดี ไปหาที่จอดก็ง่ายคล่องตัว ระยะทางที่ขับได้ก็อยู่ที่ สี่ร้อยสอง กิโลเมตรนะคะ ก็จริงๆก็คล้ายกับตัว เจ โอ วัน แต่ไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง ก็ถือว่าเดินทางได้ค่อนข้างโอเคเลย ซื้อ
ซื้อ
ซื้อดิซื้อซื้อซื้อเอาเอาใบจองมา
ซื้อไหม ขายเลยป่ะ
ไปเรียกเซลมา เอาใบจองมาด่วนๆเลย
ก็ดีนะฮะที่ชอบที่สุดก็คือนี่เลย นี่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 
มือจับมือจับ
นี่มันจับประตูปิด
เออเข้าง่าย
อย่างเฟี้ยว
ใช่ อุ๊ย อันนี้มี trail mode ให้ด้วย อันนี้ก็มีให้อ่ะ อันนี้คือเหมือนแบบว่าเป็น Countryman แล้ว เฮ้ย ลืมอีกเรื่องหนึ่งเธอดูนะ
อ่าเบาะไฟฟ้า
ไฟฟ้า ก็คือแบบ เออ ซื้อไหมคะเพื่อน
เก็บตังค์ก่อน
เอาเก็บตังค์ได้ได้นะ
แต่ถ้าจำไม่ผิดมันด้านหลังมันจะมีซับวูเฟอร์ใช่ไหมของ Harman Kardon
ใช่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 จะมีซับวูเฟอร์ของ Harman Kardon
อ่า
แต่ว่าอยากลองเครื่องเสียงเอาจริงๆ
นะฮะ
ให้ลอง test test ใน test ระบบหน่อย
นี่มันคือรถพาร์ตี้ รถพาร์ตี้เลย
เออบุ้มบุ้มบุ้ม
เออ
แล้วถ้าเกิดปรับเปลี่ยนพร้อมโหมดนะ
โอ้โหไง
จริงๆ ตรงนี้มันมีไฟด้วยนะ มันจะมีไฟเปลี่ยนตามโหมดให้เราด้วยนะ ไฟเต็มตรงนี้เลยคือแบบดี กระหึ่มกระหึ่ม นี่จ้า Harman Kardon เออ
อ่ามันกระดอน
นี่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 ว้า ซื้อ
<laughs>
อันนี้คือสำหรับคนที่แบบว่าต้องการ option แล้วกัน อยากเน้น option มาทางนี้ได้
ก็คือมีครบ
มีครบจบ มีอะไรบ้าง อย่างเลย Harman Kardon ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่เนาะ เบาะไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตัว Panorama Glass Roof อันเนี้ยที่เห็นได้ชัดเจน ซื้อ โอเค
นี่มันรถพาร์ตี้ชัด
ไป จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวแบบเร็วๆสำหรับตัว MINI เจ โอ ไฟว์ นะคะ หรือว่า Aceman ที่เราเพิ่งเปิดตัวกันค่ะ
Through the dark clouds, see the blue skies. It will be I, J U A. It's a new day. Riding the storm like a new wave. Shake, shake, shake. Move it to the beat now. Got the heat now, deep down. We know.